สวัสดีครับ มาลุ้นกันต่อครับกับภารกิจ ขนตอไม้นะพี่น้อง รอบนี้เขาบอกจะเอาไปแบบ อัดจัดเต็มนะครับ มันจะเอาไปได้บอลูกพี่ มันมีแต่ต่อใหญ่ๆไหม ดูครับดูขนาดตอกับขนาดรถแมคโครครับพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนครับ เอาขึ้นบนกองดินแล้วจะเอาหกล้อถอยเสียบลงไปเลย เอา จัดเตรียมให้ดีๆครับ เล็งแนวดีๆนะพี่น้อง เราจะเอารถดำถอยลงไปนี่เลยเฮ้ยแม็กถอยหลังมาเลย เยอะเมื่อกี้เธอ เอา จะไปได้ไหม ใหญ่มากเลย ดันไม่ไปเลยครับ โอ้ ไหวไหม เฮ้ยเดินกระบอกไอ้คริสอุ้ย ผมว่าลำบากครับเที่ยวนี้ แม่กระดับลง เดี๋ยว เอาลงเลย ลงเลย <laughs> ฮะ ไม่มันขวางขวางงี้วะ <laughs> แบบไหนนี่ ลูกพี่เราจะแบบไหนนี่ โอ้ ไอ้ทีลำบากนะครับ แม่ที่จริงนี่ตอเดียวก็น่าจะเอาไปเทแล้วนะครับนี่ เอาไปอยู่ลายเดิมครับ ดันเข้าไปเลย เออนั่นแหละ มันออกอยู่ดอก นี่เอานี่ใส่นี่ มันจะเอาอันไหนที่นี่ โอ้ยมันจะเอาอันยาวใส่จังไหนวะ เอาเนี่ย โอ้ ปาดมันจะยัดไปสองอันเลยวะ แม่งใส่ไปสองอันเลยนะ ใส่ไปสองอันเลยนะ โอ้ใส่ไปเยอะแท้มันจะเทไม่ออกเนี่ย ถ้างั้นเอาแต่ตอนี่ไปก่อนเนี่ยสองอันนี่ เออเอาใส่ได้ก็ใส่ได้เอา มาถอยมาถ้าอยากเอา ไหวไหมอ่ะ ไหวก็ไหว โอ้น่าจะรับโทรศัพท์อยู่ครับ เอาลุยกันต่อครับ มาแม็กถอยมา ฮะ ไม่รู้อะ แต่มันยกดำไม่ได้แน่นอนอะยกดำไอ้นั่นตกเลยอะ เอาละครับ จะอัดไปสองอันครับบอกว่าใส่ได้เอา จ่าสายมึนจัดให้ครับ บุยเอาเลยลูกพี่ รอบนี้อัดไปสองต่อครับ <laughs> แม่ที่จริงนี่ทีละเที่ยวละอันเนี่ยมันน่าจะได้อยู่นะ เท่าแก่ใหญ่เราสั่งโอ้ดันขึ้นได้แบบสบายๆเลยครับ เออ <laughs> โอ้ไปได้ครับผม <laughs> ไปได้ครับแม่ โอ้อันตรายครับไม่ใช่จะไปตกทางขึ้นนั่นบอ อันนี้ก็น่าจะเอาใส่รถหมอตาลไปครับ อีกที่เหลือนะครับ เที่ยวสุดท้ายก็น่าจะหมดนะพี่น้องนะ เพราะว่าตอใหญ่ครับใส่ไปได้ทีละอันสองอันแค่นั้นนะครับ ก็เต็ม ใส่ไปเยอะเดี๋ยวร่วงครับ เดี๋ยวต้องอันนี้ต้องรอใส่รถหมอตาลไปแล้วกันนะครับเนาะ เพราะว่าเอาใส่เยอะอันตรายครับ เดี๋ยวจะร่วงตามทางเอา เพราะว่าเอาคนยกไม่ไหวนะครับนี่ ที่เหลือนี่ก็อีก ใส่อีกน่าจะ2เที่ยวน่าจะหมดครับตอใหญ่กับหัวนี้ท่อนยาว เที่ยวหนึ่งแล้วก็เศษที่เหลืออีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะหมดครับ เอาซะ นานเหมือนกันครับกว่าจะหมด นะพี่น้องนะกว่าจะเอาขึ้นได้ช่วงแรกๆนี่เราไม่รู้เอาขึ้นยังไงครับ <laughs> ทำไปทำมาก็พอทำได้ครับผม ก็ เดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ต้อง ผมและทีมงานก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ <coughs> วันนี้พามาชมการขนย้ายตอครับผมไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องนะ ก็น่าจะเสร็จ ภารกิจเรานะครับวันนี้ก็ ตะวันใกล้ค่ำนะพี่น้อง ยังไงก็รอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ